เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็สามารถนำมาเลี้ยงเป็นเพื่อนคลายเหงาได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไป อย่างเช่นน้องหมา น้องแมว หรือจะเป็นสัตว์แปลกๆ และรวมไปถึงสัตว์ที่มีพิษ อย่างเช่นงูหรือแมงป่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงแมงป่องช้างกันค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลย ลักษณะทั่วไปของแมงป่องช้าง แมงป่องช้างมีลักษณะเด่นที่ใครๆเห็นก็จำได้ คือ มีลำตัวที่ใหญ่ มีสีน้ำตาลเข้ม หรือสีดำที่เข้มมาก มีก้ามขนาดใหญ่2ก้าม มีลำตัวที่เรียว มีขาจำนวน4คู่ มีส่วนหัวและอกอยู่รวมกัน แมงป่องช้างนั้นมีตามากกว่า1คู่ มีตาบนหัว1คู่ และตาข้างอีก3คู่ มีก้ามขนาดเล็กๆอีก1คู่ ส่วนถัดมาเป็นปล้อง7ปล้อง ซึ่งปล้องที่3มีอวัยวะสำคัญคือช่องสืบพันธุ์ และมีอวัยวะพิเศษ1คู่ มีรูปร่างคล้ายหวี ทำหน้าที่รับความรู้สึกจากการสั่นของพื้นดิน ส่วนสุดท้ายคือส่วนหาง เรียวยาว ประกอบด้วยปล้อง5ปล้อง กับปล้องสุดท้ายคือปล้องพิษ มีลักษณะพองกลมปลายเรียวแหลม คล้ายรูปหยดน้ำกับหัวบรรจุต่อมพิษ มีเข็มที่ใช้ต่อย คือเหล็กใน สำหรับฉีดพิษเพื่อล่าเหยื่อและป้องกันตัว แหล่งที่พบแมงป่องช้างมากที่สุด แมงป่องช้างในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนในทวีปเอเชีย เช่น กัมพูชา ลาว ไทย เวียดนาม อินเดีย ศรีลังกา เนปาล จีน และทิเบต จนถึงมาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ไม่ชอบแสงสว่าง ปราศจากการรบกวน เช่น ใต้ก้อนหิน ท่อนไม้ หรือใต้ใบไม้ เป็นต้น ออกหากินในเวลากลางคืน ชอบอุณหภูมิแบบร้อนชื้นประมาณ 30 องศาเซลเซียส การกินอาหารของแมงป่องช้าง อาหารของแมงป่องช้างจะเป็นจำพวกสัตว์ตัวเล็กๆ อาทิเช่น แมงมุม บึ้ง กิ้งกือ หนอนและแมลงอื่นๆ โดยจะกินขณะที่เหยื่อยังไม่ตาย แมงป่องช้างจะใช้ก้ามจับเหยื่อก่อน แล้วใช้หางที่มีเหล็กในต่อยเหยื่ออย่างรวดเร็วซ้ำหลายๆครั้ง จนกระทั่งเหยื่อตาย จากนั้นแมงป่องช้างจะใช้ก้ามเล็กๆ1คู่ ตัดอาหารออกเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนที่จะกิน รวมถึงกินพวกเดียวกันด้วย และแมงป่องช้างตัวเมียจะกินตัวผู้หลังผสมพันธุ์เสร็จ ปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงแมงป่องช้างไว้เพื่อเป็นอาหารด้วย เพราะแมงป่องช้างนั้นมีโปรตีนพอๆกับสัตว์อื่นๆ รวมทั้งบางเชื้อชาติอย่างชาวจีน ชาวญี่ปุ่น เชื่อว่ารับประทานแมงป่องช้างแล้วมีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง การเพาะเลี้ยงจะทำกันในบ่อปูนซีเมนต์ จนถือได้ว่าแมงป่องช้างเป็นสัตว์เศรษฐกิจเพื่อการบริโภค มีราคาซื้อขายกันในราคาที่สูง ใช้เวลาไม่นานในการเพาะเลี้ยง เพียงแค่ประมาณ 8-12 เดือน รวมถึงยังมีผู้ที่นิยมเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินเช่นเดียวกับบึ้งด้วย